สวัสดีครับไทม์จากกลุ่มพลังดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สัปปายะสภาสถาน หรือเรียกสั้นๆว่ารัฐสภาครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปเยี่ยมชมโถงกลางกับลานประชาชนครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ
รัฐสภาใช้เวลาก่อสร้างสิบกว่าปีและใช้งบประมาณ สองหมื่น กว่าล้านบาทเลยทีเดียว รัฐสภาแห่งนี้มีพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไร่ และมีพื้นที่ใช้สอยมากถึง สี่แสนสองหมื่นสี่พัน ตารางเมตรเลย ทำให้เป็นรัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลก
และเป็นอาคารที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกรองจากเดอะเพนตากอนของอเมริกา
ทางขวาของอาคารเป็นห้องทำงานของสสภายในอาคารนั้นมีห้องประชุมสุริยันสำหรับประชุมของสสครับ ส่วนทางซ้ายจะเป็นห้องทำงานของสวภายในอาคารนั้นจะมีห้องประชุมจันทราสำหรับประชุมของสวครับ
อาคารหลักของโถงนี้นะครับ สูงถึง สิบ ชั้นเลยทีเดียวนะครับ ภายในโถงก็จะมีพิพิธภัณฑ์ ห้องประธานกรรมาธิการ ห้องสมุด และหอจดหมายเหตุครับ ส่วนเปลือกของอาคารนี้นะครับ จะประกอบด้วยผนังไม้สักสีมะเกลือดำ ลวดลายและขนาดของไม้ที่มาประกอบกันตั้งใจแสดงออกถึงความเป็นพื้นถิ่นครับ อีกองค์ประกอบที่สำคัญของโถงนี้นะครับ ก็คือแสงที่มาจากสกายไลท์ แสงนี้ก็จะมากระทบผนังเสาสระน้ำ และอากาศ ทำให้มันร่มเย็นครับ ผู้ออกแบบจงใจเจาะให้แสงเข้ามาแค่นิดเดียวครับ เพื่อให้ได้บรรยากาศที่สงบร่มเย็นและปลอดภัยเหมือนอยู่ที่บ้านเลยนะครับเบื้องหลังผมตอนนี้นะครับ คือลานประชาชนครับ เป็นที่ที่รองรับประชาชนที่เข้ามาชุมนุมในพื้นที่สภา อย่างที่เห็นข้างหน้าตอนนี้นะครับ มีพื้นที่ระดับกดลงไปต่ำกว่าสนามสภา เพื่อกำหนดขอบเขตการชุมนุมให้มีความเรียบร้อย พื้นที่นี้มีอัฒจันทร์กลางแจ้งรองรับการนั่งฟังการปราศัย ลานโล่งสำหรับจัดเวทีในการปราศัยไฮปาร์คอย่างมีอริยะในสวนสภาเลยนะครับ แล้วในบริเวณนี้ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกด้วยนะครับ เช่นห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ และห้องอาหารครับ
วันนี้ภารกิจของผมก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณสนใจกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามที่เพจ Facebook ของกลุ่มพลังดีด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ